สวัสดีครับผมนาย notynote ครับผมวันนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสพิเศษนะครับ มา unbox ครับเนี่ยฮะ Diablo สาม Reaper of Souls นะฮะ Collector Edition นะครับให้เพื่อนๆดูกันนะฮะว่าข้างในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะก่อนอื่นเลยนะฮะผมขออวดนิดนึงนะครับผมนี่แฟนพันธุ์แท้ Diablo เลยนะฮะนี่ด้วยความเห่อของผมนะฮะเห่ออะไรไปคิดเอาเองนะผมมีนี่ฮะ ทั้งหูฟัง Steel Series นะ Diablo สาม นะครับ ยังไม่เคยแกะใช้เลยนะครับ ซื้อมาเก็บไว้เล่นๆนะครับ กับเอ่อเมาส์นะฮะ แต่ที่ rare ที่สุดเลยเนี่ย อันนี้อวดนะ อยู่ในช่วงอวดก่อน อวดด้วยความเห่อนะฮะ นี่ครับผมกล่อง Diablo สาม Collector Edition นะครับ อาจจะดูธรรมดาทั่วไปนะฮะ แต่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ลายเซ็นของไม้นะฮะ President ของบริษัท Blizzard Entertainment นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Asiasoft เลยนะ ที่เขาอินไว้ผมไปที่ private party ที่ ตอนนั้นที่สยามนะครับ ผมได้ไปเจอกับไมค์นะครับ แล้วก็ได้ลายเซ็นของเขามาบนกล่อง Diablo สามของผมนะฮะเอาละเราเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะฮะพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Diablo สาม Reaper of Souls Collector Edition นั่นเองนะครับ อ่านิดนึงนะฮะผมได้กล่องนี้นะครับ มาจาก Gamefilling นะฮะซึ่งกล่องนี้ครับส่งมาพร้อมกับนี่ฮะ โปสเตอร์นะครับผมผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเอ่อ pre-purchase หรือเปล่าถึงจะได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ได้มาครับค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับ มีเอ่อ วิบวับด้วย <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ มีดูดีมีราคาฮะไม่เหมือนของแจกฟรีทั่วไปนะครับ ดู เอ่อมีชาติตระกูลนุนช่องดีนะครับสำหรับโปสเตอร์อันนี้นะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่อง Collector Edition กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็มีอาวุธคู่ใจนะฮะก็คือคัตเตอร์นะครับอันละสิบห้าบาทนะครับ อยู่ในมือแล้วนะฮะเหมาะสมกับการแกะ Collector Edition เป็นอย่างยิ่งนะฮะทุกอย่างในโลกนี้นะฮะต้องเริ่มจากการเสียบแทงนะครับผมฉะนั้นผมจะทำการเสียบแทงเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม เออเสียบอุ้ย <laughs> เกือบเกือบเกือบเสียบแทงเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัดออกมาหน่อยนะฮะชึบโอเคนะครับ แกะกันเลยดีกว่าแกะพลาสติกกันนะฮะว่าจะเจออะไรข้างในบ้างนะครับ เพื่อ มันช่างยากเย็นยิ่งนักนี่ฮะเอาละออกมาแล้วนะครับผม ถอดชิ้นแรกได้ชิ้นอื่นก็สบายนะฮะปรัชญานี้ใช้ได้กับทุกอย่างนะครับผมลองเอาไปใช้ในชีวิตจริงดูนะฮะกับการถอดชิ้นแรกได้นะฮะชิ้นอื่นก็ถอดได้สบายๆเนี่ยนะครับ เราก็ปลดเปลื้องเขาออกไปแล้วนะครับ กับพลาสติกห่อหุ้มนะฮะ เรามาดูแผ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับ แผ่นนี้นะฮะก็จะบอกหมดเลยนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในกล่องบ้างนะแล้วก็บอกสเปคเอ่อ spec requirement ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะเล่นนะครับผมแต่เขาก็ยังโน้ตไว้นะว่าสเปคอาจจะสูงขึ้นนะครับเมื่อมีการอัปเดต patch หรือว่าเพิ่มกราฟิกนั่นเองนะฮะรวมถึงเรายังได้ของในเกมนะครับ Diablo สาม ด้วยนะครับผมแล้วก็ StarCraft นะครับ StarCraft สองนะฮะเป็น Portrait นะครับแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงใน World of Warcraft นะฮะอันนี้เป็นประโยชน์ต่อผมทั้งสิ้นนะครับเล่นทุกเกมนะฮะ มาดูที่กล่อง Diablo สาม กันเลยดีกว่านะครับ ภาค Reaper of Souls นะฮะสังเกตได้ว่าตัว นี้นะครับจะสวยงามมากนะฮะรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ มีประกงประกายถือว่าทำได้ดูดีกว่าภาคที่แล้วเยอะนะฮะ ดูดีกว่าภาคหลักเยอะพอสมควรเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับผม จะรออะไรอยู่แล้วฮะเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะเลื่อนขึ้นเหมือนเดิมครับเหมือนภาคที่แล้วเลยฮะดูข้างในกันดีกว่าครับ ข้างในก็ ยังคงธีมเดิมนะฮะเป็นตัวหลักของภาคนี้ไปนะครับ เรามาดูของแถมที่เขาให้มากันนะครับ เริ่มมาอย่างแรกเลยนี่ครับ เป็น soundtrack นะครับแผ่น soundtrack นะฮะอาจจะวิบวับนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะมันยังอยู่ในซีลอยู่นะครับเป็นแผ่น soundtrack นะครับของภาคนี้นะฮะ Reaper of Souls นี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงครับอันนี้เป็นตัว ดี วี ดี นะฮะลงเกมนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ดี วี ดี ลงเกมยังไม่ได้แกะซีลนะฮะ อ่าและอันนี้ อันนี้ เป็น free card ของ Hearthstone เป็น Guest Pass ครับเป็น Guest Pass นะครับ ชึบนี่นะฮะ Guest Pass นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมคงใช้หมดแล้วนะครับผม <laughs> ตอนที่ผมเอา อัปโหลดคลิปนี้ผมคงใช้ไปหมดแล้วนะครับและนี่ครับสุดท้ายครับที่เป็นเสียงซีดีนะเป็น behind the scene นะครับ ของภาคนี้นะครับแล้วก็นอกนั้นจะมีนี่ฮะแผ่นรองเมาส์ครับ แผ่นรองเมาส์ครับ ของ Reaper of Souls นะฮะข้างบนจะเป็นพลาสติกนะเหมือนพลาสติกแข็งๆนะเหมือนซีลมามากกว่ามันจะไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนพวก SteelSeries นะมันแข็งๆข้างบนนะฮะเหมือนเหมือนเป็นการแปะลงไปมากกว่านะครับคุณภาพถือว่าโอเคไหมผมว่า ให้สัก หกเต็มสิบแล้วกันเอาไว้เก็บสะสมคงไม่ได้เอาไปใช้งานจริงนะครับข้างหลังก็จะเป็นคลิป rubber อย่างเงี้ยนะฮะ เอาละครับต่อมาครับ อันนี้ฮะ เป็น artwork นะครับผมของเอ่อ Diablo สาม Reaper of Souls นะฮะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ พอสมควรเลยทีเดียว อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ได้ละกันนะครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่เคย unbox ของค่ายนี้ด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาให้แกะได้หรือไม่นะฮะผมปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ช่วงนี้ YouTube ยิ่งโหดๆอยู่ด้วยเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ กล่องนี้นะฮะก็ราคานะครับ สามพัน บาทนะครับ ตอนที่ผมซื้อมานะ สามพัน บาทนะครับ ผมซื้อกับ Game Feeling นะฮะหรือ จี เอฟ แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ ส่งของไวมากนะฮะอันนี้เอ่อนิดหนึ่งนะฮะแอบโฆษณาให้เขานิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็นี่คือทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ กล่องนี้คิดว่าเพื่อนๆจะสอยมาสักอันหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำนะแนะนำเลยนะฮะอยากให้เพื่อนๆคนมีกันสักอันนะรู้สึกของจะใกล้หมดแล้วนะครับฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยรีบๆกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมก็ขอจบการ unbox สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ